สวัสดีครับ ผม This_is_a_toy นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Digivice D2 ครับ ครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับ ผมก็ขอชี้แจงก่อนว่าเจ้า Digivice D2 เครื่องนี้นะครับ เป็นของก๊อปเกรด A นะครับ ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะดูรู้แล้วเนาะ แต่ว่าผมก็ชี้แจงไว้นะครับเผื่อคนที่เข้ามาดูเป็นมือใหม่เนาะ แล้วก็ดูไม่เป็น โอเค อันนี้ก็เป็นของก๊อปเกรด A นะ ก็แพ็กเกจกล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีโลโก้ของ digimon ภาคแรกเนาะ แล้วก็มีตาบันไดด้วย ซึ่งผมไม่รู้ว่าบันไดแท้บันไดเทียมอะไรนะ แต่ว่าแพ็กเกจเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอากุมอน มีวอลเกมอนนะครับ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้สามารถ Warp Evolution ได้ไหม วาร์ปแบบจากอากุมอนไปไอเนี่ยเลยอะทำไม่ได้นะครับ ต้องทำไปทีละขั้นทีละขั้นเนาะ แล้วก็จะมีร่างสุดยอดทั้ง 4 ตัวนะครับเนี่ยแล้วก็มีกลุ่มเด็กที่ถูกเลือก digimon ของเด็กที่ถูกเลือกต้องพูดอย่างนี้สินะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Interactive Digivice 2 นะครับ ก็คือเวอร์ชัน2 นั่นเอง ข้างหลังล่ะ ข้างหลังก็เป็นการ Connect กับของเล่นชิ้นอื่นๆนะครับ ก็จะมี Wonder Swan มี V-Pet มี Pendulum มี Digivice ของโซน Japan นะครับ แล้วก็จะมี Digi Battle นั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยเอาไปเชื่อมต่อแค่ตัว Digivice D2 ของฝั่ง Japan นะครับ แล้วก็ตัว V-Pet กับ Pendulum เนี่ยผมไม่มีเวอร์ชั่นที่เป็นเวอร์ชันดั้งเดิมอะ่ะ ผมมีแต่เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันที่เขา reproduct มาใหม่นะครับ ซึ่งก็ไม่เคยลองเอาไปจิ้มดูเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น product เป็นแพ็กเกจข้างหลังของเขานะครับ ประมาณนี้ เรามาแกะเจ้า D2 ออกมากันดีกว่านะครับ ก็อันนี้ก็ผมเล่นไปจนจะเคลียร์แล้วนะ ก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์ดีบอกแล้วเนี่ย ก็คือจะเป็นการตะลุยด่านสุดท้ายกับบอสด่านสุดท้ายนะครับ นี่เป็นอากุมอนเนาะ นี่เหลืออยู่ 271 นะ เดี๋ยวท้ายคลิปเรามาสู้กับ last boss ของเจ้า Digivice เครื่องนี้กันดีกว่านะครับ ซึ่งก็คือ last boss ก็จะเป็น Demon นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน วางไว้ก่อนอ้อดูเครื่องนี้ก็ได้ ก็อันนี้เป็น D2 ก๊อปเกรด A นะครับ สิ่งที่มันต่างจากของแท้เนี่ย ผมก็ยังไม่มีของแท้นะครับ อย่างที่ผมบอกไป แต่สัญญาว่าวันหนึ่งผมจะนำของแท้มารีวิวให้ได้นะครับ ก็ที่ผมไปศึกษาดูนะครับ สิ่งที่มันต่างกันเลยก็คือ น่าจะเป็นเรื่องของตัวเนื้องานนะครับ พลาสติกเอยหรือว่า แม้กระทั่งตัวบอร์ดข้างในเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่เราสังเกตง่ายๆว่ามันเป็นของปลอมไหมเนี่ยหนึ่งเลยก็คือตรงนี้สายไฟตรงนี้นะครับ ถ้ามันขดๆแบบนี้ แสดงว่ามันเป็นของก๊อปเกรด A แน่นอนนะครับ แล้วก็ หน้าจอนะครับ หน้าจอของแท้เขาเนี่ยเขาจะเป็น ดูดีกว่านี้ดูชัดดู ไม่ได้แบบ เนี้ยมันจะเป็นชัดพิกเซล ดูดีจอสว่างอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งเจ้าตัวก๊อปเกรด A ก็สามารถ เล่นได้ในระดับหนึ่งเล่นแทนได้นะครับ แล้วก็ ตอนซื้อก็ อาจจะวัดใจหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นของเล่นเก่าที่มีอายุ 20 กว่าปีแล้วเนาะ จาก digimon ภาคแรกเนาะ ฉะนั้น ตอนที่ผมซื้อเครื่องนี้มาเนี่ย สิ่งที่ผมเจอวันแรกที่ผมแกะออกจากกล่องมาก็คือรางถ่านข้างในมันเป็นสนิมแล้วนะครับ ผมเข้าใจว่า ถ่านที่อยู่ข้างในเนี่ยก็คืออยู่ข้างในตั้งแต่วันแรกที่เขาผลิตเลย นะครับ เพราะว่ากล่อง ตัวพ่อค้าแม่ค้าเขาก็คงไม่ได้แกะ ให้แต่ว่าของผมอะ ให้เขาแกะเช็คมามันติดจากเขามานะครับ แล้วผมก็นำมาเล่นได้สักประมาณ 2 อาทิตย์มันก็ตายนะครับ ตายแบบ จอขึ้นเป็นเส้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 นหมดเลย แล้วก็ผมก็ลองถอด ถ่านดู ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมก็เปลี่ยนถ่านแล้วรอบหนึ่งนะ ก็ปรากฏว่ารางถ่านเนี่ย ตัวเขาเรียกอะไรดีอะอลูมิเนียมนะครับ มันเปื่อยแล้ว มันคือสะกิดนิดเดียวมันก็หักแล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่า รางถ่านหัก กับ จอมันเป็นเส้นๆนะครับ ก็เลยต้องผมก็ทิ้งไว้ประมาณเป็นปีกว่าจะเอาไปซ่อมนะครับ แล้วก็ได้ช่างฝีมือดีเขาทำการซ่อมจนกลับมาเล่นได้เนาะ อันนี้ก็เป็น digimon ที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว เรามา ดูจากเครื่องที่ใส่ถ่านใหม่กันเลยดีกว่า จะได้ดูว่ามี digimon ตัวไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ที่ผมมีนะ แต่ว่าผมไม่ได้โมแล้วเนาะตัวนี้ ถ้าเกิดเป็นก๊อปเกรด A อะครับ มันจะมีอยู่ 3 สีนะ ที่เขา ก๊อปออกมาขายนะครับ ซึ่งผมอยากให้เขาก๊อปทุกสีมากเลย ผมอยากเก็บทุกสีอะแล้วก็เอามาเขาเรียกอะไรดีอะเอามาโมให้มันเป็นเหมือนกับตัวในเรื่อง <laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นสี ใสนะครับ แล้วก็มีสีม่วงตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มตอนแรกจะเป็นสีเหลืองนะ แล้วก็จะมีสีดำ ที่เป็นตัวเนี้ยกรอบๆนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ปุ่มเป็นสีขาวเนาะ ซึ่งก็เลยได้ตัวสีนี้มานะครับ โอเค มันเป็นเรื่องในอดีตเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะ นี่ที่ผมบอกนะครับว่าไอ้ตรงขารางฐานตรงนี้นะครับของผมอะรู้สึกจะเป็นข้างเนี้ยมันเปื่อยอันนี้ก็เริ่มเปื่อยแล้วเห็นไหมเอ่ยว่ามันมีสนิมเกาะเยอะแล้วนะครับ ข้างนี้ยังใสอยู่เลยเห็นไหม ข้างเนี้ยของผม อันนั้นอะมันหักนะครับก็เลยไม่สามารถใช้ได้ เห็นไหมว่าอันนี้มันเป็นม้วนๆนะ เท่ากับว่ามันเป็นของก๊อปเกรด A นะ ถ้าเป็นของแท้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตว่ามันจะวิ่งสายเส้นนี้ครับมันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปจิ้มตรงไหนนะเพราะว่าบอร์ดอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ทริคเล็กๆนะแต่ว่าก็มี บางคนที่หัวใสเอาไปทำเป็น เอาสายเส้นเนี้ยโยงขึ้นไปข้างบนเหมือนกันทำให้ดูเหมือนของแท้นะครับมันต้องดูปัจจัยหลายๆอย่างรวมกันนะครับถ้าเกิดว่าอยู่วงการ digivice นานๆเนี่ยจะพอรู้นะครับเพราะว่าในกลุ่มเองเขาก็มีวิธีการดูวิธีการตรวจสอบสอนอยู่บ่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นของก๊อปเหมือนกันเดี๋ยวเรามาใส่ฐานกันดีกว่านะครับ ฐานก็จะใช้เป็น ฐานมันใช้เบอร์อะไรนะผมจำไม่ได้อ่ะอันนี้มันเขียนว่า L1145 นะจริงๆมันคือ LR44 ป่ะ นั่นนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้อ๋อนี่ตรงนี้มีบอกนะนี่เห็นไหม LR44 นะครับตรงนี้เห็นไหมสะท้อนแสงละ 1.5 โวลต์ 2 ก้อนนะครับใส่เข้าไปเลย ตอนใส่ไม่ยากครับตอนถอดยากมากเพราะต้องเขย่าออก โอเคใส่เข้าไป1ก้อน2ก้อน เห็นไหม มีทริควิธีใส่ถ่าน digivice D2 นะครับใครมีก็คอมเมนต์มาผมหน่อยนะ ผมใส่ทีไรมันเด้งออกทุกทีเลย อ่ะได้ละนะครับ แล้วก็ปิดฝาลงไป ยินเสียงไหมเสียงมาแล้ว เดี๋ยวขันน็อตก่อนนะ แน่ อย่าดื้อสิ นี่ตอนแรกก็จะวิ่งวิ่งแบบนี้เห็นไหม วิ่งเหมือนตอนที่เรา evolution น่ะในการ์ตูนนะ อ่ะกดไปทีหนึ่ง digimon ที่เขามีให้เลือกนะครับก็จะมีอากูมอนเนาะ กาบูมอนนะครับ ปิโยมอนเทลมอน พอมอน แล้วก็เทนโตมอนนะครับ โกมามอนแล้วก็ ปัตตามอนแล้วก็มีพลอตมอนด้วยนะแต่ไม่ได้เป็นตัวเทลมอนนะเป็นพลอตมอนมาให้นะครับอ่ะบอกปุ่มก่อนนะครับอันนี้จะเป็นปุ่มตกลงปุ่มเลือกแล้วก็ปุ่มยกเลิกนะครับเนี่ยช้ามันก็จะเด้งกลับไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรา เลือกสักตัวดีกว่านะครับ เลือกใครดีเอ่ยเราจะไม่เลือกอากูมอนนะเพราะว่าอากูมอนเลือกกันเยอะมากแล้วนะครับ ผมว่าทุกคนเข้ามาก็คงเลือกอากูมอนแหละ งั้นผมจะเลือกเป็นพารามอนแล้วกันนะนี่ กดไปเลย สิ่งที่ต่างจากของแท้อีกอย่างก็คือเสียงนะครับ เสียงของแท้เนี่ย เหมือนมีคนเคยทำนะ ผมก็จำไม่ได้ว่าไปดูช่องของใครมานะ ผมก็เคย ดูมาหลายๆช่องนะครับ ก็คือเสียงเนี่ย มันจะไม่ใช่เสียงแบบเมื่อกี้ แล้วก็ การเขย่าสัมผัสการเขย่าอ่ะ มันจะไม่เสียงมันจะไม่ใช่แบบเนี้ย มันจะเสียงกุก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 แบบ ดูดีอ่ะ แต่อันนี้มันเหมือนเสียงก้องแก๊งก้องแก๊งอะฟังนี่ อ่ะ ใช่ปะ อ่ะ เดี๋ยว เรามาดูที่เมนูกันก่อนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เมนูนะครับ ก็คือกด ถ้าเรากดปุ่มทางซ้ายตุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็จะเข้าไปดูการ เขานะครับ ก็คือเขย่าตอนนี้ เราเขย่าไปหน่อยนึงแล้วเนาะ ก็จะลดไป 79 แล้วนะครับ ก็ด่านแรกเนี่ยจะมี 19,000 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นการ จำนวนก้าวเดินที่ ค่อยๆลดลงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น step ที่เราเขย่าไปแล้วจะเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น D power D power ก็เอาไว้ใช้ในการพัฒนาร่างนะครับ อันนี้ก็เป็นอัตราการแพ้ชนะนั่นเอง นะครับ วนกลับมาที่เดิมเนาะ อ่ะ กดออกไปนะครับ ส่วนตัวบนเข้าสู่หน้าเมนูนะครับ status เดี๋ยวเราดูเครื่องนู้นดีกว่า เพราะเครื่องนู้นจะมี digimon เยอะกว่าเนาะ อ่ะ status ของเครื่องนี้นะครับ อากุมอนเนาะ ก็จะมี life กับ Attack นะครับ ซูมหน่อยโฟกัสหน่อย life เนี่ยก็จะมี 3 แล้วถ้าเรากดปุ่มบนเนี่ย มันก็จะเลื่อนไปเป็นเกรมอน เมทัลเกรมอน แล้ว อ้าว ในนี้จะดูได้แค่ 3 ร่างเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาร่างของอากูมอนกับตัวกาบูมอนเนี่ยไปถึง วอลเกมอนกับเมทัลการูโรมอนได้นะครับ ก็มี กาบูมอนเนาะ ก็จะมีเด็ก มี digimon ทั้ง 8 ตัวนะครับ digimon ทั้ง 8 ตัวนี้จะมาจากการที่เราเจอจาก อันเนี้ย ตอนแรกมันจะเราเลือกแค่ปาตามอนมาใช่ไหม มันก็จะมีแค่ปาตามอนนะครับ เราจะเลือกตัวอื่นไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย digimon พวกนี้ก็จะมาจาก map ที่เราเดินไปเรื่อยๆ ตกตัวละ map ละประมาณ 2 ตัวนะครับ ก็จะเจอกันไปเรื่อยๆ นั่นเอง อ่ะ ต่อไป ในเรื่องของ map นะครับ Digivice เวอร์ชัน2 US ตัวนี้นะครับ อ๋อ ลืมบอกเลย ใช่ นึกออกแล้ว Digivice D2 นะครับ ถ้าเป็นโซนของ Japan เนี่ย จะไม่มีตัวก๊อปนะ แต่ว่าถ้าเป็นโซน US เวอร์ชัน2 นะครับ จะมีก๊อปก็คือที่เราเล่นกันอยู่นี่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวเวอร์ชันก๊อปเนาะ แล้วก็จะมีเวอร์ชันแท้ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าผมขอเวลาไปหาซื้อแป๊บนึงนะครับ อีกอย่างนึงรอตังค์ด้วย ตังค์มีเมื่อไหร่ค่อยซื้อ โอเค ต่อที่ map อ่ะ map ก็จะมี 8 ด่าน 8ไหมอ่ะ 7 ด่าน 7 ด่านนะครับ นี่ 1 1 2 3 4 5 6 7 เนาะ ก็จะมีเท่านี้ map นะครับ แล้วต่อไปก็สล็อต อันนี้ก็ ง่ายๆก็คือถ้าเรา กด ตัวนี้นะ กดแล้วเจอศัตรูกับศัตรูนะครับ เราจะโดนบวก 100 บวก 100 ก็คือบวกการเขย่าเพิ่มอีก 100 นะครับ ถ้าเราเจอเป็น ไม่เอา ถ้าเราเจอเป็นพวกเดียวกันอ่ะ พวกเด็กที่ถูกเลือกอะครับ แบบเนี้ยปาตามอนใช่ไหม แล้วสมมติว่าอันเนี้ยเป็นปาตามอนอีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นปาตามอนเหมือนกัน2ตัวนะครับ เราจะได้ ลบ200 แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ปาตามอนกับอากูมอน หรือปาตามอนกับตัวใดตัวหนึ่งที่เป็นฝั่งพระเอกเนี่ย จะลบ100นะครับ ก็คือการ discount ตรงเนี้ย distance ตรงนี้จะลบ100นะครับ ส่วนอีกอันนึง เกมการ์ดการ์ดเกมเดการ์ดเกมตรงนี้นะครับ ของแท้จะมีผลนะครับ ซึ่งผม เคยเห็น คลิปบางคลิปเขาเล่นนะครับ ก็คือมันจะเป็นการ ลดจำนวนก้าวเดินเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าตัวก๊อปเนี่ยครับทำเท่าไหร่มันก็ไม่ลดนะครับ มันมีไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เนี่ยลดไหมลองดู นะเห็นไหม มันไม่ลดนะครับ มันมีไว้ขำๆเนี่ยจริงๆแบบเนี้ยคน นะลดไหมลดไหม อ่ะอันนี้ลดเห็นไหมลดแล้วลดแล้วแสดงว่าใช้ได้ผลนะ แต่ว่าผมอ่ะ เคยเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วมันไม่ได้ผลผมก็เลยไม่เล่นนะครับ โอเค สรุปว่า การ์ดเกมได้ผลนะครับ แต่ว่าต้องเจอเหมือนกัน2ตัวด้วยนะถึงลด ต่อไป medical ก็คือเวลาที่เราแพ้นะครับ เราก็จะต้องมารักษาที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นหัวกะโหลกลอยๆอยู่ที่น้องม่อนของเรานะครับ น้องม่อนของเราเนี่ยก็จะทำท่าแบบ อ่อนแรงอ่ะ เราก็จะมีตัวหัวกะโหลกขึ้นนะครับ เราก็ไปใช้ medical เนี่ยคำสั่ง medical ปุ๊บตรงเนี้ยมันก็จะรักษาตัวเองนะ ต่อไป versus อันนี้ก็คือการ battle นะ เดี๋ยว battle ให้ดูก็ได้มา battle ก็ ผมกดผิด battle นะครับ ก็ต้องเขย่านะ อ่ะ อันนี้เป็นเสียงเขย่าเนาะ นี่ได้แล้วนะครับ เจอกัน digimon ของพี่น้องนะครับ ยามาโตะกับทาเครุนั่นเองนะครับ อุ๊ย แปลงร่างด้วยเห็นไหม แปลงได้ไหม ตัวนี้แปลงปาตามอนแปลงร่างเป็นเอนเจมอนได้นะครับ แต่ว่ากาบูมอนแปลงร่างไม่สำเร็จ ผลสรุปก็คือ ปาตามอนชนะนะครับ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ลงไหน ไม่ใช่หัวกะโหลกสินี่เห็นไหมเห็นไหม พอเราแพ้แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ digimon เราจะตัวอ่อนแรงแบบนี้ แล้วก็จะขึ้น เป็นกากบาทแบบนี้นะครับ ให้เรามาใช้คำสั่ง medical ตัวนี้เนาะ รักษาเรียบร้อย หมดหรือยังเอ่ยเมนู ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะมาบอกทริคในการที่เราจะแปลงร่างนะครับ จาก สมมติว่า ต้องดูเครื่องนี้แหละ เครื่องนี้นะ เนี่ย จากการที่ กาบูมอนนะครับ จะแปลงร่างเป็น การูรูมอนเนี่ย เราต้องเขย่า 6 ครั้งนะครับ เขย่าติดต่อ 6 ครั้งแบบนี้ ให้เรานับในใจเนาะ แต่ถ้าเกิดเขย่าเนี่ย มันจะแปลงร่างไม่ได้นะครับ เราต้องเขย่าแบบนี้ นะครับ 6 ครั้งเนาะ แล้วส่วนถ้าจาก ผมมั่วแล้วกดมั่วหมดเลยเนี่ย จากแชมเปี้ยน เมื่อกี้จาก rookie มาแชมเปี้ยนใช่ไหม จากแชมเปี้ยนเนี่ยไปอีกร่างหนึ่งก็คือร่าง ultimate ใช่ไหมultimate ก็คือที่จะเป็นพวกเมทัลเกรมอน วาการูรูมอน อะไรแบบนี้ครับ ก็ต้องเขย่า 4 ครั้งนะครับ 1ประมาณนี้ ซึ่ง ถามว่ามันติดทุกครั้งไหม ผมลองเล่นแล้ว บางครั้ง มันติดอัตราการติดมากกว่าไม่ติดนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ แต่บางท่าน ลูกตุ่มเขาอาจจะดีนะครับ เขาก็เลย ติดง่ายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> สำหรับผมผมก็เขย่าแบบ ประมาณเนี้ย แล้วก็ อะไรอีกเอ่ย อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันจะมี Warp Evolution ใช่ไหม แต่ว่ามันจะ Warp ไปเลยอ่ะไม่ได้นะครับ อากูมอนกับกาบูมอนก็จะได้เปรียบก็คือจะมี 4 ร่าง ก็คือจะมีร่างวอลเกมอนกับ เมทัลการูรูมอนนะครับ ผมเพิ่งเห็นน่ะ หรือว่าแต่ผมก็ยังไม่เคยลองที่จะทำกับตัวปาตามอนกับพลอตมอนนะ นี่ผมเพิ่งเห็น มันมีร่างสุดยอดของ 4 ตัวนี้นะครับ เห็นไหม นี่ 2 ตัวเนี้ยผมเคยแปลงได้ แต่ว่าผมยังไม่เคยลองแปลง 2 ตัวนี้เลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่าไอ้หน้ากล่องเนี่ยเขามีนัยยะหรือเปล่าว่า สามารถแปลงร่างได้4ตัวนะ แต่ตัวอื่นๆอ่ะที่เนี่ย1 1 1 1 2 3 4เนี่ยไม่มีแน่นอน เพราะว่าผมลองแบบหลายรอบ ลองเยอะแล้วอ่ะ ไม่ติดยังไงก็ไม่ติดนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันสามารถที่จะพัฒนาร่างได้ถึงร่างสุดยอดหรือเปล่านะ ถ้าใครเคยแปลงร่างเป็นเซราฟิมอนกับตัวโฮริดามอนติดเนี่ย คอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยผมจะได้ดูนะครับ เพราะว่าผมตอนนี้เหลือแค่ 166 แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจอบอสกันนะ ป่ะเดี๋ยวผมขอเวลาไปเขย่าไอ้เจ้านี่แป๊บนึงนะ มาแล้วมาแล้วเดมอนนะครับนี่ ป่ะเดี๋ยวเรามาอีโวเป็นเกรมอนกันดีกว่านะครับ ก็อย่าลืมว่าเขย่า6ครั้งเนาะ จะติดไหมนอ เห็นไหม เป็นเกรมอนแล้วนะครับ ป่ะเดี๋ยวเรามาแปลงร่างต่อเป็นเมทัลเกรมอนกันเลยดีกว่านะครับ เพราะเราจะไม่สามารถสู้กับ เดมอนด้วยร่างเกรมอนจนถึงจบได้นะ 4 ครั้งนะ ติดไหมหนอ ติดไหมหนอ นี่เป็นไง ติดเห็นไหมเป็นเมทัลเกรมอนแล้ว มาต่อไปเราจะแปลงร่างเป็นวอลเกรมอนนะครับ ก็คือเขย่า6ครั้งนะ ซึ่งผมไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ ผมจะเขย่า6ครั้ง ไม่ติดอ่ะ อ้อทุกครั้งที่เรากด Evolution นะครับ จะติดหรือไม่ติดเนี่ย จำ D power ได้ไหม D power มันจะลดด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอีกครั้งหนึ่ง ติดเธอจะได้ให้ผู้ชมได้ดูนะครับ ไม่ติดอะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะ เราขอโทษ อ้าว มีลุ้น มีลุ้น จะมีลุ้นอยู่นะครับ เพื่อจะติด อือหือ ดูเดือดบ้าง ดูเดือดมาก เอ้ย มันไม่แปลงอะ เห็นไหมอะ เสียใจ แต่ถ้าครั้งนี้เราโดนตบก็คือเราจบเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ชนะ เสียใจที่ไม่ใช่เป็นวอลเกรมอนอะ นี่เคลียร์แล้วครับ ทั้ง7ด่านเนาะ เสียใจที่ ไม่ได้ทำเป็นวอลเกรมอนให้เพื่อนๆดูนะครับ จบแล้ว เป็นไงบ้างครับ ชอบกันไหมเอ่ยว่า Digivice D2 นะครับ อันนี้เป็นอย่างที่ผมบอกเป็นเวอร์ชัน Copy นะครับ มันก็สามารถที่จะเล่นทดแทนเวอร์ชันจริงได้ในระดับหนึ่งนะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เครื่องจริงมารีวิวให้ได้ดูเมื่อไหร่นะครับ แต่สัญญาไว้แล้วว่าจะนำมารีวิวให้ได้ดูแน่นอนนะครับ เพราะผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า monster ที่เราเจอในเครื่องเนี่ยจะต่างกันไหม วิธีการ evolution trick การ evolution หรือว่า แผงวงจรหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันต่างกันยังไงนะ ถ้าเกิดวันหนึ่งที่ผมได้ของแท้มาเนี่ยครับผมจะทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูอีกทีนะครับ ซึ่ง อันนี้นะครับสำหรับ ใครที่งบน้อยนะครับ และอยากเล่น Digivice เครื่องนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น Digivice เครื่องแรกในชีวิตผมนะครับ ที่ผม ออกตังค์ซื้อด้วยตัวเองนะครับไม่อันนี้ไม่นับที่พ่อแม่เคยซื้อให้นะ ตอนที่พ่อแม่เราซื้อให้เนี่ย รุ่นเรานั้นก็คือถ้า พ่อแม่ ซื้อก็คือแน่นอนว่าเราได้ตัวพิกเซลหนาๆไม่ได้เป็น <laughs> แน่นอนนะครับ นอกจากเราไปเลือกเองเนาะ ถ้าใครเป็นเหมือนผมก็ ยกมือบวกหนึ่งไว้นะครับ <laughs> ซึ่งผมก็มีตอนนั้นก็คือทั้ง D3 D Scanner อะไรก็แล้วแต่เนี่ย พ่อซื้อให้ก็คือเป็นแบบพิกเซลโตๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็ หวังว่าจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจสำหรับคนที่ อยากจะมี Digivice ไว้ครอบครองสักเครื่องนะครับ หรือบางคนที่ทุนทรัพย์ไม่ถึง ทุนทรัพย์ยังน้อยอยู่ และอยากมีเล่นนะครับ ก็ซื้อตัวเวอร์ชัน Copy อันเนี้ยเล่นไปก่อนนะครับ วันไหนที่เราเก็บตังค์ได้เนี่ย เราก็ค่อยไปจัดตัวแพงๆนะครับ ซึ่ง ตัว US ราคาก็แพงแพงมากอยู่นะครับ หลายพันอยู่นะครับ ไอ้เครื่องที่ผมซื้อมาเนี่ยทั้ง 2 เครื่องอ่ะก็ประมาณหลักร้อยนะครับ ไม่ใช่100 บาทนะครับ ก็คือยังอยู่ในโหมด เลข 3 ตัวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังหาซื้อได้อยู่บ้างนะครับ ก็แต่อย่างที่ผมบอกว่าตอนซื้อเนี่ยก็ต้องวัดใจนะครับ ดูร้านดีๆ ให้เขาร้านที่เขาสามารถตรวจสอบให้เราได้ว่าเครื่องมันยังใช้งานได้อยู่นะครับ เราคงไม่อยากเสียเงินในจำนวนหนึ่งนะครับ ไม่ว่ามันจะน้อยหรือมันจะมากก็ตาม แต่เราได้ของที่มันไม่ดีกลับมานะครับ อย่างน้อยเราเสียเงินไปจำนวนหนึ่งเนี่ยให้เราได้เล่นสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ โอเค ก็วันนี้คิดว่าข้อมูลน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าใครมีคำถามเนี่ย ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ผมจะมาตอบนะครับ ถ้าตอบได้เนาะวันนี้ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของเล่นอะไร อย่าลืมติดตามกันนะอ้ออย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วย แล้วก็คนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง This_is_a_toy นะครับ รบกวนท่านลงไปกด Subscribe ไว้ด้วยนะ ผมมีของเล่นมารีวิวให้ท่านดูบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ไปแล้ววันนี้ บ๊ายบาย